สวัสดีครับ วันนี้เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมไทยภายในหนึ่งนาที ขอเสนอเรื่องเรือนไทยครับ แล้วเรือนคืออะไร เรือนหมายถึงสิ่งปลูกสร้างที่ยกพื้น กั้นฝา และมีหลังคาคลุม เรือนไทยเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่สะท้อนถึงฝีมือการสร้างที่อาศัย และเรือนไทยแต่ละภูมิภาคมีความแตกต่างกันอยู่ที่โครงสร้างของการสร้างเรือน ศิลปวัฒนธรรม สภาพภูมิอากาศ ค่านิยม และความนิยมของแต่ละท้องถิ่น ลักษณะทั่วไปของเรือนไทยก็คือการใช้ไม้เป็นวัสดุหลักในการก่อสร้าง การสร้างแบบยกพื้นสูง มีไต้ถุน และใช้หลังคาทรงจั่ว นอกจากนี้เรือนไทยแต่ละภาคยังคงลักษณะความเด่นของแต่ละภาคเช่น เรือนไทยภาคเหนือนิยมทำหน้าต่างเล็กๆเพื่อไม่ให้ลมเย็นเข้าไปในเรือนมาก เนื่องจากภาคเหนือมีภูมิอากาศหนาวเกือบทั้งปี และส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั้นก็คือ เรือนไทยภาคเหนือจะมีร้านน้ำที่สำหรับวางหม้อน้ำประจำบ้านนั่นเอง เรือนไทยภาคกลางนิยมปลูกตามริมแม่น้ำลำคลองหรือที่ราบลุ่ม และวางตัวเรือนให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม เช่น ปลูกให้ขนานกับทิศของแม่น้ำ เป็นต้น เรือนไทยภาคอีสานนิยมสร้างเรือนให้ทึบและกันลมได้ เนื่องจากในภาคอีสานในช่วงฤดูหนาวจะมีลมและอากาศหนาวจัด และอีกลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของเรือนไทยภาคอีสานก็คือการยกหิ้งเปิงขึ้นไว้อีกห้องหนึ่งตามความเชื่อเรื่องผีบรรพชน เรือนไทยภาคใต้นิยมสร้างหลังคาเรือนที่ทนต่อฝนและพายุเป็นหลัก เพราะภูมิอากาศของภาคใต้มีฝนตกทั้งปี มีลมแรงและพายุไต้ฝุ่น ทรงหลังคาเรือนภาคใต้จะมีสามแบบก็คือหลังคาทรงจัว หลังคาทรงปัญญา และหลังคาทรงจัวมะนิลา ซึ่งทำตามความนิยมและความศรัทธาเรื่องศาสนาของแต่ละคน สุดท้ายแล้ว ลักษณะเรือนไทยที่แตกต่างกันในแต่ละภูมิภาค สะท้อนถึงภูมิปัญญาของท้องถิ่นในการปรับตัวให้สามารถอยู่รวมกับธรรมชาติได้อย่างดีที่สุด รวมกับองค์ประกอบอื่นๆ เช่น วัสดุ ความเชื่อ ศิลปวัฒนธรรม และความนิยม จึงสร้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นในเรื่องของเรือนไทยครับ